Pressure's on, you feel it, but you got it all. Believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa.
สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ เซี่ยงเจ๊น เลขที่สาม จะมานำเสนอวงจรเรียงกระแสเต็มคลื่นแบบบริดจ์โดยใช้โปรแกรม Proteus แปด อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง ตัว Alternator คือตัวนี้ เป็นตัวแหล่งเป็นตัวจ่ายแรงดันให้กับวงจร ตัวที่สองเป็นตัวหม้อเป็นตัวหม้อแปลง ตัวที่สามเป็นตัวไดโอด ต่อกันสี่ตัว เรียกว่าไดโอดไดโอดบริดจ์ตัวที่สี่จะเป็นตัวต้านทาน ตัวต้านทานหนึ่ง หนึ่ง เค แล้วก็ตัวที่ห้าจะเป็นตัว cap หรือ capacitor ใช้ห้าร้อยไมโคร แล้วก็ตัวที่หกจะเป็นตัวออสซิลโลสโคปแบบดิจิตอล หลักการต่อวงจรแหล่งจ่าย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ต่อต่อเข้ากับหม้อแปลงทางด้านบนและด้านล่าง ออกจากตัวหม้อแปลงเข้าตัวไดโอด ฝั่งบนและฝั่งล่างเช่นกัน ส่วนตัวฝั่งขวามือต่อเข้าต่อเข้ากับตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง ด้านบน ส่วนไดโอดทางด้านซ้าย ออกมาก็จะต่อเข้าขาออกของตัวต้านทานเข้า ground แล้วก็ตัว cap ตัว cap ก็จะต่อด้านบนของตัวต้านทานจ้ำรวมกัน ส่วนด้านล่างขาออกก็เอามาจ้ำกับฝั่งขาออกของตัวต้านทานเข้า ground ตัวสุดท้ายเป็นตัวออสซิลโลสโคปฝั่งขา A ก็จะต่อเข้ากับตัวตัวต้านทานฝั่งขาเข้าคือตรงนี้อ่าส่วนขา B จะต่อเข้ากับ ground ส่วนผลลัพธ์ที่ที่ simulator ไปก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นลูกลูกลูกคลื่น อันนี้เราสามารถปรับความกว้างความยาวของลูกคลื่นได้ ส่วนด้านบนก็จะเป็นความความกว้างความความสูงความเตี้ยของลูกคลื่นได้ ขอบคุณครับ